สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง VCBELLE KIM Healthy Beauty ค่ะวันนี้นะคะเบลก็จะมาเล่าเรื่องจิตวิทยาของการฝันค่ะ ซึ่งเบลคิดว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยมีเหตุการณ์ที่ฝันร้ายกันใช่ไหมคะ แต่เหตุการณ์ฝันร้ายเนี่ยก็จะบ่งบอกได้ค่ะว่าปัญหาสุขภาพจิตของเราในเรื่องที่ฝันเนี่ยกำลังบ่งบอกอะไรกับร่างกายของเราอยู่นะคะ ซึ่งในเรื่องของสุขภาพจิตของเรานะคะ ก็จำเป็นแล้วก็สำคัญมากๆค่ะ เพราะถ้าเรารู้เท่าทันตัวเองเนี่ยเราก็สามารถที่จะปรับปรุงแก้ไขแล้วก็ดูแลตัวเองได้อย่างดีค่ะ ซึ่งบอกก่อนเลยนะคะว่าปัญหาสุขภาพจิตเนี่ยก็ไม่ใช่คนที่มีอาการบ้าหรือว่าผิดปกติทางจิตนะคะ แต่อาจจะหมายถึงคนที่มีความเครียดสะสมมากๆ หรือมีการกังวลใจจนมันกระทบในเรื่องของสุขภาพจิตใจนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเช็คอาการฝันด้วยกันเลย ฝันแรกนะคะก็จะเป็นฝันเกี่ยวกับการถูกตามล่าค่ะ ไม่ว่าจะหนีอะไรก็ตามหรือว่าไม่รู้ว่าหนีอะไร แต่รู้ว่าตัวเองกำลังวิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิตก็หนีแบบสุดๆมากๆ ซึ่งอาการเหล่านี้ในทางจิตวิทยาบอกว่าจริงๆแล้วมันเกิดจากการที่เรามีความเจ็บปวดในเรื่องของความรัก อดีตฝังใจ หรือว่าไม่ว่าปัญหาการงานต่างๆที่เราไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ หรือว่ารู้สึกว่าสลัดมันไปไม่พ้นสักทีนะคะ ซึ่งวิธีแก้เราสามารถที่จะแก้ได้โดยการจัดการแล้วก็เคลียร์ปัญหานั้นให้เรียบร้อย รวมถึงมองเข้าใจตัวเองใหม่นะคะ หรือเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัญหามันได้ แล้วก็เรียนรู้กับมันได้อย่างดี เพื่อที่จะเข้าใจมันมากขึ้น และก็ไม่เจ็บปวดซ้ำๆไปเรื่อยๆค่ะ เพราะฝันแบบนี้มันเกิดจากการที่เราสะสมความเครียดมาไว้หนักหน่วงมากๆค่ะ แล้วก็สมองก็เลยระบายออกมาเป็นความฝันที่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ซึ่งทางที่ดีเบลคิดว่าเราควรที่จะปลดปล่อยความเครียดออกไป แล้วก็หาเปลี่ยนเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของเราแทนดีกว่าที่จะนั่งเครียดกลุ้มใจนะคะ มันอาจจะดูเหมือนพูดง่าย แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะ สำหรับการที่จะรู้สึกดีกับตัวเอง และก็รู้สึกว่าปัญหามันสามารถที่จะผ่านไปได้ค่ะ ในชีวิตนี้ไม่เคยมีใครไม่เคยเครียดค่ะ เพียงแต่ว่าตอนนี้เรารู้สึกว่าเราเครียด เราสามารถที่จะแก้ไขให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นได้ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่นะ เบลเชื่อว่าทุกปัญหาของชีวิตอะมันยากหมดแหละ มันไม่มีกำหนดหรอกว่าวัยนี้จะต้องยากกว่าวัยนี้ เพราะสุดท้ายแล้วมันก็ยากเหมือนกันหมดในแต่ละวัยของคนคนนั้นนะคะ ซึ่งเบลก็ไม่อยากให้รู้สึกว่าเปรียบเทียบว่าเรายังเป็นเด็ก หรือไม่ก็ไปมองคนอื่นว่าเนี่ยฉันผู้ใหญ่กว่าเธอเป็นเด็กแล้วจะ ไปเครียดอะไรนักหนา ทุกคนเครียดในแบบของตัวเองค่ะ อยู่ที่ว่าเมื่อเราเครียดแล้ว เราจะหาทางทำให้ตัวเองรู้สึกดีและปลดปล่อยตัวเองให้ได้มีความสุขได้มากแค่ไหนค่ะ สำหรับวิธีการปลดปล่อยความเครียดของเบลนะคะ เบลก็จะใช้วิธีโดยการที่นั่งฟังเพลงหรือว่าตอนเช้าเนี่ยเราก็จะใช้เวลาอยู่กับตัวเองให้มากๆค่ะ นึกถึงตัวเองก่อนเป็นคนแรกในตอนเช้าค่ะ ซึ่งมันจะช่วยทำให้เราสงบมากยิ่งขึ้นนะคะ ใช้โซเชียลให้น้อยลง แล้วก็อยู่กับตัวเองให้มากขึ้น มันจะช่วยได้ดีมากค่ะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ย บางทีมันไม่ใช่ความเครียดของเราจริงๆนะ แต่เราไปเครียดเพราะว่าเราไปมองว่าชีวิตคนนู้นคนนี้ดีไปหมด แล้วเราแบบห่วยแย่อย่างเงี้ย ซึ่งบางทีมันแยกแยะไม่ออกแล้วว่าอันนี้มันเครียดของเราหรือว่าเราไปสร้างความเครียดภายนอกให้ตัวเองเพิ่มอย่างเงี้ย ซึ่งการลดโซเชียลน้อยๆลงมันเป็นผลดีต่อเรามากค่ะ และนอกจากนั้นมันยังช่วยให้เราแบบคือเข้าใจตัวเองแล้วก็กลับมาใส่ใจดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ วิธีนี้ก็เป็นวิธีที่เบลใช้ในการที่เวลาที่ตัวเองรู้สึกว่าเครียดๆนะคะ ก็จะให้เวลาตัวเองแล้วก็ถามตัวเองแบบลึกซึ้งมากกว่าการที่จะคิดเตลิดเปิดเปิงไปไกลและทำให้ตัวเองปวดหัวมากกว่าเดิมนะคะ คือถามตัวเองว่าต้องการอะไร การถามมันจะช่วยให้เราหาทางออกได้มากกว่าการคิดเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยค่ะ ฝันที่สองนะคะ ก็คือฝันว่าอยากเข้าห้องน้ำมากๆ แต่เข้าไม่ได้ อาจจะเป็นเพราะว่าห้องน้ำเปิดไม่ออก หรือว่าหาห้องน้ำไม่เจอแล้วต้องอั้นอยู่อย่างนั้นจนรู้สึกว่าสะดุ้งตื่นขึ้นมานะคะ ซึ่งอาการแบบนี้นะคะ ก็เกิดจากสภาวะจิตใจของเราเนี่ยมีความกดดันอยู่ในใจค่ะ ซึ่งสภาวะกดดันนี้นะคะ ก็อาจจะเกิดจากการที่เราอาจจะถูกเป็นฝ่ายจำยอมหรือไม่ได้เป็นตัวเองนะคะ เพราะว่าแบบปรับตัวเองจนมันไม่เป็นตัวเองแล้ว <laughs> ในแบบว่าในความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของการที่เรารู้สึกเก็บกดไม่ได้ทำตามต้องการของเรานะคะ ซึ่งวิธีการแก้อาการเหล่านี้นะคะ ก็อาจจะแก้ไปในเรื่องของการที่กลับมาหาความรู้สึกของตัวเองนะคะ ว่าความต้องการที่แท้จริงของเราเนี่ย คือเราต้องการอะไรจริงๆกันแน่ ซึ่งย้ำนะ ต้องเป็นความต้องการที่แท้จริงโดยแบบว่าในตัวของเราเองนะ ต่อให้มันจะมีเหตุการณ์อะไรแปรผัน เราก็ยังหนักแน่นต่อความต้องการของเราอยู่อย่างนั้น เพราะบางครั้งเนี่ยความต้องการของเรามันอาจจะแบบแปรผันไปตามความคิดเห็นหรือว่าตามสายตาคนอื่นอย่างเงี้ย ซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้เรียกว่าการทำความต้องการของเราจริงๆนะคะ แต่เป็นการทำความต้องการของคนอื่นค่ะ อย่างเช่นแบบพวกการพิสูจน์ตัวเองอย่างเงี้ย พิสูจน์ตัวเองไม่ได้หมายถึงว่าการทำเพื่อตัวเองนะ แต่ก็ยังเป็นการทำเพื่อคนอื่น เพื่อให้คนอื่นมองเห็นนะคะ ในทางจิตวิทยานะคะ ก็ได้มีบอกไว้ด้วยนะ สำหรับในเรื่องของการพิสูจน์ตัวเองค่ะว่า ยิ่งเราพิสูจน์ตัวเองมากเท่าไหร่นะคะ เราจะยิ่งมองไม่เห็นคุณค่าของตัวเองมากเท่านั้นค่ะ เพราะว่าการพัฒนาตัวเองมันทำเพื่อตัวเองไม่ใช่เพื่อพิสูจน์ใครก็ตามค่ะ ถ้าเราเกิดเผลอไปแบบตามความต้องการของคนอื่นเนี่ย เราก็อาจจะได้รับสภาวะกดดันโดยที่เราไม่รู้ตัวค่ะ ซึ่งการกดดันสะสมเรื่อยๆ มันอาจจะเป็นปัญหาทางสุขภาพทางจิตใจขึ้นมาก็ได้ค่ะ สุขภาพจิตใจของเราสำคัญที่สุดค่ะ สำหรับความคิดเห็นของเบลในความฝันนี้นะคะ วิธีแก้ในมุมมองของเบลนะ ก็อาจจะแก้เป็นในเรื่องของการพูดให้ตรงกับความรู้สึกอะว่าเราต้องการอะไร ซึ่งยกตัวอย่างง่ายๆนะสำหรับเหตุการณ์นี้ในมุมมองของเบลนะคะ ก็คือการที่ใครคนนึงมาชวนเราไปไหน แล้วเรารู้สึกว่าแบบ เออ เราอยากปฏิเสธ แต่เราไม่ปฏิเสธ เพราะว่าเรากลัวดูไม่ดีอย่างเงี้ย อันนี้ก็ถือว่าเป็นความกดดันอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ ซึ่งถ้าเราไม่อยากไป เราก็แค่บอกปฏิเสธไปดีๆ คือการปฏิเสธมันไม่ได้ทำให้ใครแบบตายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เพราะบางครั้งการที่เราเกรงใจคนอื่นเงี้ย เราลืมเกรงใจความรู้สึกของตัวเองว่า เออ วันนี้เหนื่อย อยากที่จะพักผ่อน ไม่อยากไปไหนด้วย เราก็แค่บอกความรู้สึกของเราไปตรงๆแบบจริงใจอะ เบลคิดว่าถ้าเราบอกไปตรงๆนะ คนที่รับฟังเราอะ เขาก็จะเข้าใจ เออ วันนี้เขาเหนื่อย อยากที่จะพักผ่อนอย่างเงี้ย มันก็เข้าใจกันได้อะ เพราะบางครั้งเนี่ยความคิดของเรามันคิดไปไกลมากเลย จนทำให้บางครั้งเนี่ยมันทำร้ายความรู้สึกของตัวเราเอง ทำร้ายเราเองด้วยค่ะ เบลเลยคิดว่าความรู้สึกในการสื่อสารออกไปแบบอย่างจริงใจตรงตามแบบที่เราต้องการอะ มันคือสิ่งสำคัญที่ทำให้เราไม่รู้สึกกดดันด้วยค่ะ ดังนั้นเบลเลยคิดว่าการพูดแบบตรงๆด้วยความรู้สึกแบบอย่างที่แท้จริง นอกจากมันจะทำให้เรารู้สึกดีแล้วนะ มันยังไม่ช่วยสร้างสภาวะกดดันโดยที่เรารู้สึกแย่โดยไม่จำเป็นน่ะ ความฝันที่สามนะคะ คือฝันว่าเรามีฟันหลุดเป็นซี่ๆเลยที่แบบว่ามันผิดปกติมากๆเลยอะ ซึ่งในทางจิตวิทยานะคะ ก็ได้ให้ความหมายว่าการที่เราฝันแบบนี้เนี่ย เรากำลังรู้สึกว่าไม่มั่นใจในตัวเองมากๆเลยค่ะ หรือว่าไปแบบกำหนดว่าสภาพแวดล้อมปัจจัยภายนอกต่างๆ จนมันลดคุณค่าความมั่นใจของเราลงไปมากเลยค่ะ ซึ่งในลักษณะนี้ก็อาจจะมีแบบนอกจากสถานการณ์ภายนอกแล้วนะคะ ก็อาจจะเป็นที่คนหรือว่าเป็นที่อารมณ์ความรู้สึกของใครที่มาทำให้เรารู้สึกลดความมั่นใจก็ได้ค่ะ ที่แก้นะคะ อันนี้ก็ขอรวบรัดเป็นวิธีแก้ฉบับที่ย่อมาแล้วก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเบลด้วยส่วนหนึ่งนะคะ ที่สรุปมารวมๆเป็นความรู้นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการแก้ในลักษณะที่ว่ากลับมาทำความเข้าใจของตัวเองเนี่ยแหละ เพราะว่าการเข้าใจตัวเองมันจะทำให้เรามีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นจริงๆนะ จากเบลที่เคยมีความมั่นใจติดลบมากๆเลยค่ะ คือบางครั้งเนี่ยเราไปนิยามตัวเองซะแบบว่าฉันเป็นคนไม่มั่นใจ อยู่แบบนั้นน่ะ พอเบลได้ไปอ่านหนังสือในหลายๆเล่มนะ ก็รู้สึกว่ามันไม่มีอะไรที่แบบนิยามตัวเราเลยอะ จริงแล้วตัวเราเนี่ยก็เป็นได้ทั้งคนที่แบบ มั่นใจแล้วก็ไม่มั่นใจในเวลาเดียวกันน่ะ อย่างเช่นคนที่มั่นใจอะ ก็จะมีบางมุมที่เขารู้สึกว่า เขารู้สึกไม่มั่นใจในเรื่องนี้ที่เขาอ่อนมากๆเลย ส่วนคนที่ ไม่มั่นใจในเหตุการณ์นี้ก็อาจจะมีมุมหนึ่งที่เขาถนัดเนี่ยเขารู้สึกว่ามั่นใจมากๆ ซึ่งจริงๆแล้วตัวเราเนี่ยก็เป็นได้ทั้งคนที่มั่นใจแล้วก็ไม่มั่นใจก็ได้ คือเราไม่ต้องนิยามตัวเองอะ เราแค่เข้าใจแล้วก็เป็นตัวเอง เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเหตุการณ์เนี้ยมันทำให้เราแบบประหม่าแล้วก็เริ่มกลัวขึ้นมาเหมือนไม่มั่นใจมันมีเพิ่มขึ้นมา เราก็แค่เข้าใจตัวเอง แล้วก็ บอกตัวเองว่าแล้วตอนที่ฉันมั่นใจเนี่ย ฉันเป็นคนแล้วก็ทำแบบไหน เบลคิดว่าลักษณะเนี้ยมันจะช่วยเพิ่มความมั่นใจของเราได้ มากขึ้นกว่าเดิมค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้เป็นอะไร เราเป็นแค่ตัวของตัวเราเอง ยอมรับทั้งข้อดีและข้อเสียของตัวเองเนี่ย มันจะช่วยทำให้เรารู้สึกสบายใจแล้วก็เป็นตัวเองในแบบที่มันดีขึ้นได้อะ ความฝันที่สี่นะคะ ก็คือการฝันว่าตัวเองกำลังยืนแก้ผ้ากำลังยืนแบบโป๊เปลือยท่ามกลางฝูงชนนะคะ โดยที่ฝูงชนอันนั้นอ่ะก็ไม่ได้สนใจใส่ใจอะไรเรานะ แต่เราเนี่ยรู้สึกอับอายแบบขายหน้ามากๆเลย ซึ่งการฝันในลักษณะแบบนี้นะคะ ทางจิตวิทยาก็ได้ให้นิยามความหมายไว้นะคะ ว่าเกิดจากลึกๆเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าเรากำลังหาตัวเองไม่เจอ แล้วก็ไม่รู้ว่าเราต้องการอะไรในชีวิตจริงๆแน่ๆ หรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของการที่เราอาจจะกลัวในเรื่องของการถูกเปิดโปง หรือตัวเราเองเนี่ยถูกใส่ร้ายแล้วก็แบบมันอึดอัดใจมากๆเลย ซึ่งมันอาจจะเกิดจากอีกลักษณะกรณีหนึ่งค่ะ คือการที่โดนคนอื่นเนี่ยเข้าใจเราแบบผิดๆ แล้วเราก็ไม่รู้ที่จะอธิบายอะไรออกไป วิธีแก้นี้นะคะ ก็อาจจะเป็นในเรื่องของการที่เราเปิดอกเปิดใจพูดกันคุยแบบตรงๆเลยอะ ซึ่งจะสามารถช่วยแก้ปัญหาของเราได้มากยิ่งขึ้น และเราก็จะรู้สึกสบายใจ และฝั่งที่เรากลัวกังวลเนี่ย เขาก็จะได้รู้สึกเข้าใจเรามากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ส่วนในมุมมองของเบลนะคะ ความคิดเห็นของเบล เบลก็เห็นด้วยกับวิธีแก้ทางจิตวิทยาอันนี้นะคะ ตรงที่ว่าการที่เราพูดแบบทำความเข้าใจแล้วก็ หาทางออกแก้ไขปัญหาไปด้วยกันเนี่ย มันจะช่วยให้เราเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นค่ะ ความฝันที่ห้านะคะ ก็คือฝันว่าทำข้อสอบไม่ได้ ซึ่งความฝันนี้นะคะ ก็ได้บอกในทางจิตวิทยาไว้ว่าการเหล่านี้มักจะเป็นสำหรับคนที่ชอบความสมบูรณ์แบบสุดๆอ่ะ พวกแบบ perfectionist อย่างเงี้ย หรือว่าจะเป็นคนที่กังวลในเรื่องของความสามารถของตัวเองเกินไป จนเกิดอาการแบบเครียดแล้วมันไป แบบปลดปล่อยในเรื่องของทางความฝันนะคะ วิธีแก้นะคะ เบลก็เห็นด้วยอีกอย่างหนึ่งสำหรับวิธีแก้ทางจิตวิทยาอันนี้เหมือนกันค่ะ ก็คือให้แก้โดยการที่ไปปลดปล่อยความเครียดของตัวเอง แบบระบายทำให้ตัวเองรู้สึกดีผ่อนคลายนะคะ แล้วก็ยอมรับความผิดพลาดของตัวเองค่ะ ให้อภัยตัวเองแล้วก็ขอโทษตัวเองที่ทำให้รู้สึกเจ็บปวด แล้วก็ทำให้รู้สึกเครียดโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องรู้สึกเครียดก็ได้อะ <laughs> เออ ไม่มีใครไม่เคยผิดพลาดเนอะ ดังนั้นเมื่อผิดพลาดก็รู้จักที่แบบว่าเรียนรู้ดีกว่าเพื่อให้มันไปได้ดีกว่าเดิมอะ ฝันที่หกนะคะ ก็จะเป็นความฝันในเรื่องของการที่เราฝันว่าเราบินได้ ซึ่งความฝันนี้ลึกๆนะคะ บ่งบอกความรู้สึกว่าจริงๆแล้วเราขาดความมั่นใจในตัวเองมากๆค่ะ แล้วก็เราอาจจะมีสภาวะที่รู้สึกกดดันในตัวเองด้วย โดยที่อยากได้อยากมีแบบหรืออยากทำอันเนี้ยแต่ว่าทำไม่ได้ หรือจะเป็นในเรื่องของการที่เราถูกกดดันมากๆ และอยากที่จะมีอิสระโดยการที่มีชีวิตเป็นของตัวเองหรือว่าเป็นตัวของตัวเองนะคะ แก้อันนี้นะคะก็อาจจะต้องกลับมาเข้าใจตัวเองให้มากๆขึ้นค่ะ เพราะบางครั้งเนี่ยเราขาดความมั่นใจ แปลว่ามันอาจจะเป็นในกรณีที่เรารู้จักตัวเองยังไม่ดีพอนะคะ เราถึงขาดความมั่นใจในตัวเองว่าฉันมีอะไรดีบ้าง ซึ่งการที่เรารู้จักว่าตัวเองมีอะไรดี แล้วก็มีอะไรแย่เนี่ย มันจะช่วยให้เราเข้าใจตัวเองได้อย่างแท้จริงค่ะ แล้วเราก็จะรู้สึกว่ามีความมั่นใจโดยที่เราแบบไม่ต้องไปเรียนหรือหาวิธีทำให้เป็นคนมั่นใจเลย เพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่มีวิธีเรียนสำหรับคนที่อยากเป็นคนมั่นใจ เพราะว่าความรู้สึกมั่นใจมันเกิดจากการที่เรารู้สึกข้างในจริงๆค่ะ ฝันที่เจ็ดนะคะ ก็คือฝันว่าตกจากที่สูงนะคะ มันเกิดได้สองกรณีนะคะ ก็คืออาการนอนกระตุกก็ได้ค่ะ หรือจะเป็นอาการในเรื่องของความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าเครียดกำลังรอคอยอะไรบางอย่างนะคะ แบบว่ารู้สึกไม่มั่นคงกับสถานการณ์ที่มันควบคุมไม่ได้ ซึ่งอารมณ์เหล่านี้นะคะ ก็จะส่งผลให้ระบายออกมาเป็นทางความฝันได้ค่ะเพิ่มเติมนะคะ คือฝันว่าตกจากที่สูงเนี่ย อาจจะเป็นฝันว่าตกบันได ตกเหว หรือว่าตกตึกแล้วแบบสะดุ้งตื่นก็ได้นะคะ ที่แก้อาการเหล่านี้นะคะ ก็อาจจะแก้โดยการที่ลองทำกิจกรรมใหม่ๆ ที่แบบว่าช่วยให้ตัวเองผ่อนคลายแล้วก็รู้สึกดีนะคะ หรืออาจจะพบเพื่อนสังสรรค์เพื่อให้ตัวเองรู้สึกผ่อนคลายก็ได้ค่ะ สำหรับส่วนตัวเบล เบลก็รู้สึกว่าเห็นด้วยกับในทางวิธีแก้อันนี้นะคะ ก็คือมันช่วยให้เราแบบผ่อนคลายได้มากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่านอกจากมันจะทำให้เราแบบเปลี่ยนอารมณ์ไปทางที่ดีแล้ว มันอาจจะช่วยแบบให้เราระบายความเครียดออกไป เพราะว่าเจอคนที่แบบว่าเรารู้สึกชอบ แล้วก็รู้สึกว่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นคุยกันได้ค่ะ ฝันที่แปดนะคะ ก็คือฝันว่าขับรถแล้วควบคุมรถไม่ได้นะคะ ซึ่งความฝันเนี้ยก็จะเป็นการแบบบอกในๆว่าการที่เราฝันแบบนี้เนี่ย เรากำลังรู้สึกว่าเราไม่มั่นคง รู้สึกว่าชีวิตแบบมันค่อนข้างที่จะอับ แล้วก็มองไม่ค่อยเห็นทางเท่าไหร่ ซึ่งเราอาจจะรู้สึกว่าแบบไม่ค่อยมีความสุขก็ได้ค่ะ ซึ่งถ้าฝันแบบนี้นะ ที่แก้นะคะ ถ้าแบบเรารู้สึกเครียดมากๆ หรือหาทางกับชีวิตไม่ได้เนี่ย ก็อันนี้มันค่อนข้างหนักเลยอ่ะ อาจจะต้องแบบปรึกษาหรือทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นได้นะคะ อาจจะแบบแนะนำเป็นปรึกษาจิตแพทย์ หรือว่าถ้าแบบว่าประหยัดหน่อยก็อาจจะกลับมาเข้าใจความรู้สึกของตัวเอง คือบางครั้งเนี่ยเราแบบมองหาใครให้ช่วยอยู่ตลอดเวลาใช่ไหม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะดูแลแล้วก็ช่วยตัวเองให้รู้สึกดีขึ้นได้ค่ะ ถ้าแบบว่าไม่อยากที่จะไปปรึกษาจิตแพทย์นะ สำหรับในมุมมองเบล เบลคิดว่าเราสามารถเข้าใจในตัวของเราเองได้ คนที่รับรู้ปัญหาของเราได้ดีที่สุด แล้วก็เข้าใจความรู้สึกของเราแบบมากๆอ่ะ ต่อให้เราจะตั้งใจเล่าแบบให้คนอื่นฟังแค่ไหนนะ เขาก็สัมผัสไม่ได้กับคนที่สัมผัสประสบการณ์จริงอ่ะ ก็คือตัวเราเอง ซึ่งเราสามารถที่จะเข้าใจความรู้สึกของเราที่สัมผัสแบบจริงๆเนี่ย เราสามารถที่จะแก้ปัญหาไปได้ คือเบลคิดว่าทุกคนน่ะไม่ได้มีปัญหาแบบครั้งนี้ครั้งแรกในชีวิตอะ คือเราทุกคนเจอปัญหามาแบบเยอะอยู่แล้วอะ แต่สุดท้ายแล้วอะเดี๋ยวมันก็ผ่านไป แล้วเราก็จะแก้มันได้อีกเหมือนกัน เบลคิดว่าทุกคนแบบมีความสามารถเก่งตรงเนี้ย เบลคิดว่าทุกคนสามารถหาทางออกให้ตัวเองได้ค่ะ ความฝันที่เก้านะคะ ก็คือความฝันสุดท้ายแล้วค่ะ ก็คือฝันว่าไปสายไปไม่ทันนะคะ ซึ่งความฝันนี้ก็บ่งบอกความรู้สึกของเราลึกๆได้เหมือนกันค่ะ เรารู้สึกกังวล เรารู้สึกว่าไม่มั่นใจ แล้วก็กลัวในเรื่องของการทำอะไรใหม่ๆ หรือว่ารู้สึกว่ากำลังเจออะไรเรื่องราวใหม่ๆที่เราไม่คุ้นชิน วิธีแก้ความฝันนี้นะคะ ก็คืออาจจะกลับมาแบบว่าทำให้ตัวเองสงบจิตใจมากยิ่งขึ้นนะคะ แบบว่าบางครั้งการที่เราวิตกกังวลไปก่อนล่วงหน้าเกินเหตุอย่างเงี้ย นอกจากมันจะไม่ได้ช่วยทำให้เรารู้สึกดีแล้วอ่ะ มันอาจจะทำให้เรารู้สึกแบบกลัวไปก่อน แล้วก็หมดความมั่นใจไปโดยที่แบบยังไม่ได้ทันทำอะไรเลยอ่ะ ซึ่งจริงๆแล้วแบบมันอาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้ มันอาจจะไม่ได้แย่อย่างที่เราคิดก็ได้ค่ะ การสงบแล้วก็เชื่อว่าแบบเองไม่ว่ายังไงก็ผ่านไปได้อะ เพราะว่าก็ไม่ได้เจอปัญหามาแค่เรื่องนี้เรื่องแรกในชีวิตอะเนาะ ยังไงเราก็ผ่านมันไปได้ ขอให้เชื่อค่ะว่าผ่านไปได้ แล้วเราก็จะลดความกังวลได้น้อยลงค่ะ ซึ่งวิธีนี้ก็เป็นวิธีที่เบลใช้ส่วนหนึ่งค่ะ คือไม่ว่าเราจะเจอปัญหาอะไร เราก็บอกปลอบใจตัวเองว่า โอเค ฉันยอมรับว่าตอนนี้กำลังรู้สึกแบบกลัวนะ แต่ฉันเชื่อว่าเดี๋ยวเธอก็ทำได้ และเดี๋ยวมันก็จะผ่านไป เท่านี้แหละค่ะสำหรับความฝัน เก้า อันก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับความฝันที่บ่งบอกปัญหาสุขภาพจิตใจของเราลึกๆเลยนะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะปรับแก้ให้เรารู้สึกสุขภาพดีขึ้นได้ค่ะ โดยการที่นำอันนี้ไปปรับปรุงแก้ไขสำหรับสุขภาพจิตใจของเราในทุกๆวันนี้นะคะ เบลหวังว่าทุกคนจะมีสุขภาพจิตที่ดีค่ะ ต่อให้สถานการณ์มันจะแย่แค่ไหนนะคะ เบลเชื่อว่าทุกคนมีความสามารถที่จะผ่านมันไปได้ค่ะ เพราะว่าเราผ่านปัญหามาได้ในชีวิตเยอะแยะมากมายเลย ปัญหานี้เราก็ต้องผ่านมันไปได้สิ เชื่อมั่นค่ะว่าทำได้แน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งๆ เพื่อไม่พลาดคลิปสาระดีๆน่ารู้ พัฒนาตัวเองแบบนี้ นอกจากสวยทั้งภายในแล้วก็สวยทั้งภายนอกด้วยค่ะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้เบลหน่อยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ